สวัสดีครับ วันนี้ชัดก็จะมารีวิวเจ้า Honda City นะครับ 1.5 ปี 2004 นะครับผม รถก็เก็บงานมาหมดแล้วนะครับ สภาพก็พร้อมใช้งานนะครับผม สีรอบคันเก็บริ้วรอยมาใหม่นะครับผม นี่นะครับ ภาษีตอบมาแล้วนะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับ นี่นะครับ ล้อแม็กนะครับ ล้อใหม่ ยางใหม่นะครับผม นี่นะครับ ยางใหม่ปี 2024 เลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ สีรอบคันสวย ฟิล์มติดใหม่นะครับ รอบคันนะครับผม นี่นะครับ นี่รอบคันสวยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ภายในกระจกไฟฟ้านะครับผม ภายในซักสปามาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ เกียร์ Tiptronic นะครับผม นี่นะครับ ไมล์290,000 กิโลนะครับ ภายในสวยกริบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำล้างแอร์มาหมดแล้วนะครับ เบาะข้างในสวยงามนะครับ นี่เบาะข้างในสวยงาม นี่ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ล้างซักสปามาหมดแล้วทั้งคันนะครับ เพดานสวยกริบนะครับผม เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังก็สภาพสวยเช่นกันนะครับผม นี่แผงประตูใสๆนะครับ นี่เบาะหลังสวยสวยเหมือนกันนะ นี่ซักสปามาแล้วนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ น่าใช้นะครับผม นี่ เดี๋ยวไปดูฝาท้ายกัน ปึ๊บ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าไว้ด้วย นี่ฝาท้ายก็เดิมๆนะครับ แผ่นไม้ผมตีมาใหม่นะครับ เก็บของได้กว้างขวางนะครับผม นี่นะครับ นี่แผ่นยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผม ชึบ นี่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน เดิมๆโรงงานนะครับ นี่นะครับผมเดิมๆหมดเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลได้นะครับ นี่ นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลอง test ภายในกันนะครับ แล้วก็ ลอง test drive กันนะครับผมคันนี้ผมขาย 69,000 บาทนะครับ เล่มอยู่ชลรถอยู่ชลบุรีบางแสนนะครับ มาดูตัวจริงกันได้ หรือถ้าไม่สะดวกต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภายในรถแล้วนะครับผม ก็ เปิดได้ปกตินะครับ วิทยุนะครับ นี่เปิดได้ปกติ เสียงดังปกตินะครับผมปิดก่อน เดี๋ยวมิวตรงไหนนะ โอเค แอร์เย็นฉ่ำดีปกติปรับได้หมดนะครับผม นี่นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ใช้งานได้ครบหมดนะครับ แล้วก็ที่เก็บของ อันนี้เก็บของจากเจ้าของเก่านะ ผมยังไม่ได้เก็บออกเลย เดี๋ยวเก็บให้ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลอง test ได้กัน เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ รถเครื่องเกียร์ช่วงล่างยังดีอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ลองคลิกดาวนะครับ เครื่องยังดีอยู่เลย อัตราเร่งดีนะครับ ช่วงล่างแน่น นี่120แล้วครับ ประมาณนี้หอมปากหอมคอหอมปากหอมคอพอนะครับ แล้วก็เนี่ยเกียร์ใช้งานได้หมดนะครับ กด Shiftronic จะมีเลขขึ้นมานะครับ ชึบ นี่ใช้ได้หมดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ